ทฤษฎีทวีปเลื่อน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อ ดอกเตอร์อัลเฟรด เวเกเนอร์ ได้เสนอสมมติฐานทวีปเลื่อนขึ้น และได้การยอมรับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้ตั้งสมมติฐานว่าแผ่นดินทั้งหมดบนโลกแต่เดิมเป็นแผ่นดินผืนเดียวกัน เรียกว่าพันเจีย พันเจียเป็นมหาสมุทรที่ครอบคลุมพื้นที่จากขั้วโลกเหนือถึงขั้วโลกใต้ ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรพันทารัส เมื่อประมาณ สองร้อย ล้านปีที่แล้ว มหาสมุทรแยกออกจากกันเป็นสองส่วน เหนือเส้นศูนย์สูตรคือลอเรเซีย ใต้เส้นศูนย์สูตรคือกอวานา จนเมื่อ หกสิบห้า ปีที่ผ่านมา มหาสมุทรแอตแลนติกขยายกว้างขึ้น ทำให้แอฟริกาเคลื่อนที่ห่างออกจากอเมริกาใต้ ต่อมามหาสมุทรแอตแลนติกกว้างขึ้นอีก อเมริกาเหนือและยุโรปจึงแยกออกจากกัน อเมริกาเหนือเว้าโค้งเชื่อมกับอเมริกาใต้ ออสเตรเลียก็แยกออกจากแอนตาร์กติกา และอินเดียได้เคลื่อนไปชนกับเอเชียจนทำให้เกิดภูเขาหิมาลัย ซึ่งทำให้แผ่นดินและมหาสมุทรดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อย่าทำให้โลกนี้ให้มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้าเจอที่อยู่กับเธอสักที